ขลิบแล้วจำเป็นต้องตัดเส้นสองสลึงไหม วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมออาร์ตจากโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าอวัยวะเพศผู้ชายเนี่ยเวลามีเส้นสองสลึงมันอยู่ตรงไหน เส้นสองสลึงจะอยู่ตรงบริเวณด้านเขาเรียกว่าด้านล่างเนาะ ด้านท้องละกันนะด้านท้องของอวัยวะเพศนะครับ ตรงใกล้ๆของหัวอวัยวะเพศนั่นเอง ก็จะมีพังผืดอันนึงยึดตัวหัวอวัยวะเพศกับลำของอวัยวะเพศ ตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยพังผืดตรงนี้เนี่ยมันดึงรั้งเกินไปทำให้หัวอวัยวะเพศเนี่ยมันงุ้มลง เวลามีเพศสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาได้ หรือว่าเวลาแข็งตัวอาจจะดึงรั้งมันทำให้เจ็บได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราขลิบมาแล้วแล้วเส้นนี้ยังไม่ขาดหรือยังอยู่ และถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก็อาจจะมาให้คุณหมอแก้ไขได้นะครับ เอ่อไม่ได้น่ากลัวนะครับ อยากให้เราเข้ามาคุยกันว่า เอ้ย อย่างเนี้ยของผมมีปัญหาไหมเออจำเป็นต้องรักษาหรือเปล่า ต้องตัดออกไหมนะครับ อ่าก็เข้ามาคุยกันได้เนาะที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ